ฉันส่งวิ่งสามครั้งของเขาที่จะส่งวิ่งสามครั้งจากใจไปให้เธอ มันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้าง เบบกับสวัสดีครับเบบ มากรรไกรพร้อมใจพร้อมคุณทำได้ ทุกคนไม่ต้องตกใจกับ background ข้างหลังนะคะ เพราะว่านี่คือกองเสื้อผ้าของมายยูที่ยังไม่ได้รีด เสื้อผ้าเยอะมาก เราจะมาแกะกล่องกันวันนี้ แต่ว่าพัสดุชิ้นเล็กก่อนละกัน เมื่อไหร่จะสิ้นเดือน ไม่มีเงินใช้แล้ว นี่คือพัสดุชิ้นแรกนะคะ ก็คือเดรสสีดำโอเค ถือว่าตรงปกนะ เดี๋ยวทาบให้ดูก่อนเพื่อเดรสสีดำแอบสั้นกว่าที่คิดไว้แต่ว่าคิดว่าโอเคเลย โอเค ถือว่าตรงปกนะคะ อยากซักผ้าเดี๋ยวไปซักผ้าดีกว่า ต่อไป อันใหญ่ของเรา เรามาลุ้นกันนะคะดูแล้วต้องเปิดเพลงแบบไหน เปิดเพลงแบบนี้ ทุกคนเดาออกแน่เลยว่ามายยูจะเปิดเพลงอะไร มัน วันนี้ครับอยู่กับดีเจมายยูนะครับ จะได้เปิดไหมวันนี้ ฉีกเลยแล้วกัน ถ้าอยากฟังเพลงอะไรบอกได้นะครับ แต่ไม่เปิดให้ฟังหรอกนะครับ เปิดฝาได้แล้วโต๊ะ5คนโอเคนะครับอู้ต้นใหญ่มากเปิดไงให้ทุกคนเห็นดี แกะกล่องแกะกล่อง และมันก็คือ ต้องใช้แรงเปิดแล้ว ต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มากเลย และที่ซื้อมาก็คือต้นไม้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับต้นมอนสเตอร่านะคะ เดี๋ยวเราขอสอบถามเขาสักนิดนึงว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะวันนี้ค่ะคุณมอนสเตอร่านะคะ วันนี้เราจะมาตั้งชื่อให้น้องเขากันด้วยค่ะ มอนสเตอร่าคะรู้สึกไงคะกับการที่มาอยู่ที่ห้องของมายยูครั้งแรกคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าอันนี้เราต้อง translate เอานะคะ เพราะว่าไม่มีใครฟังภาษาต้นไม้ออกนะคะ นอกจากคนที่เลี้ยงนะคะ เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะได้มาอยู่กับไอดอลสาวชื่อดังอยู่ที่ห้องนี้นะคะ คิดสคริปต์ไม่ทัน เอาล่ะ ต้นใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นมอนสเตอร่านะคะเราตั้งชื่อว่าน้องม่อน น้องม่อน ลูกแม่ ต้นใหญ่มากเลย แต่จะเอาน้องม่อนออกมายังไงอะ ม่อนลูกแม่ ฉีกไปเลย น้องม่อน โฆษณา น้องม่อน เย้ เห็นไหมคะว่าน้องม่อนใหญ่แค่ไหนใหญ่มากๆถามว่าเสียเงินไปกับอะไรค่าแต่งห้องค่ะ น้องม่อนใหญ่มากเลยตอนสั่งก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ยตอนนี้ขอเอากระดาษหนังสือพิมพ์ออกจากน้องม่อนของเราก่อนนะคะ แม่รู้ไหมไม่รู้น้องม่อนกินข้าวยังที่พี่เขาถามมาลูกฮะน้องม่อนกินข้าวยังคะม่อนมารอพี่2 วันแล้วใช่ไหมพี่ไม่ลงไปเอาม่อนอ่ะใช่ไหม โอเค ทำไมเอาไม่ออกอีกอะอ๋อเหลือฝั่งนี้เย้ น้องม่อนลุกแล้วโอ้ยต้นใหญ่มากเลยต้นใหญ่มากเลยและนี่นะคะก็คือพัสดุที่เรามาแกะกันในวันนี้นะคะต้นมอนสเตอร่าหรือว่าน้องม่อนของมายยูนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราต้องหาที่ให้น้องม่อนอยู่ไปดูกันว่าตรงไหนน้องม่อนจะอยู่ได้บ้าง เฮ้อ ดูดิต้นใหญ่มากเอาไว้ตรงนี้ดีไหม มายยูเข้ากล่องไปแล้วจ้าเพลงมันไม่ไหวนี่น้องยืนโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลยหรือจะเอาน้องม่อนไปอยู่ข้างนอกดีเอาน้องม่อนไปอยู่ระเบียงไหมน้องม่อนลูกอยู่เพื่อนไหม เฮ้อ หนักมาก แต่จริงอะอยากเอาไว้ข้างในห้องทั้งสองอันเลยดีปะหรือเอาน้องม่อนไว้ข้างในดีเซลฟี่คู่น้องม่อนหน่อย น้องม่อน ข้างนอกโอเคให้น้องม่อนอยู่ข้างนอกกับเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรนะคะภูด่างใช่ไหมอันนี้เป็นน้องมินิน้องชื่อมินินะอันนี้ชื่อน้องม่อนน้องม่อนใหญ่มากแต่น้องม่อนสวยมากเลยเรารักน้องม่อนเป็นเด็กดีนะคะอยู่ข้างนอกอย่าแกล้งมินินะอย่าแกล้งมินินะอยู่กันดีๆนะข้างนอกน้องม่อนนอนกลน น้องม่อนน้องมินิน้องไมยูนี่คือการเลี้ยงต้นไม้ครั้งแรกในชีวิตของไมยูเลยค่ะแล้วก็เราจะให้น้องม่อนไปอยู่ตรงนี้ ทำไมต้องใช้เท้ามินิดีๆมินิอย่าขยับตัวได้ไหมฮะอยู่กันดีๆนะเด็กๆน้องม่อนกับน้องมินิ มินิม่อนถูกต้องค่ะเก่งมากแป๊บนึงนะขอไปถ่ายลง story ก่อนโอ้ยรกมากมาแล้วค่ะมินิมอนกลัวคนเข้ามาใหม่ไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าแกะพัสดุอะไรใช่ไหมโอ้ต้องเก็บขยะก่อนเลยตอนนี้ขยะเต็มห้อง yeah นี่ ไปไปไป let's go อยากเลี้ยงต้นไม้เยอะๆเลยแต่ว่าไม่มีตังค์ก่อนจะเลี้ยงต้นไม้เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนนะ มาโย ไลฟ์รีดผ้าดีไหมไปรีดผ้ากันทั้งนั้นน่ะ ถ้าคุณเสนอผมก็สนองค่ะ กินพริกทอดซะหน่อยเป็นไง ต้มแบบแกงแครอท ไปแคทตี้เชิญไหมไม่ได้ไปค่ะ ไม่มีตังค์ ทุกคนมีเรื่องจะปรึกษา คือจะไปทำเล็บใหม่ แล้วแบบว่าจะทำเป็นฟังก่อน แล้วโหวตมานะ ฟังดีๆ ตั้งใจฟังนะ คือจะไปทำเล็บใหม่ แล้วจะให้ทุกคนช่วยกันโหวตว่า ระหว่างทำเป็นสีใสแบบนี้ เห็นปะสีใสลายทานตะวันทุกเล็บกับสีแบบนี้ สีแบบนี้ ขอโทษนะคะ ที่ต้องยกเท้าขึ้นมา แต่ว่าสีกากเพชรอย่างเงี้ยที่มันแบบวิ่งแวบวิ่งแวบอะทุกนิ้วเลย ทำแบบไหนดี ถ้าใครเลือกสีใสลายดอกทานตะวันกด1 ใครเลือกสีกากเพชรกด2โหวตมาค่ะ ไปไป ตอนนี้1นำโด่งเลยนะคะ2มาแล้วค่ะ1นะคะ1 1เยอะมากค่ะตอนนี้1เยอะมากค่ะตอนนี้ จะบอกว่าราคาแรงเท่ากันเลยนะคะโห1เยอะมาก ปิดโหวตค่ะ โอเคค่ะ เราจะไปทำเล็บสีใสนะคะ ลายดอกทานตะวัน โอเค นอนมอน ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรีบไปทำเล็บก่อน ขอบคุณที่เข้ามาจอยกันนะคะ
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงน้อยไป ถ้าให้สี่มันคงจะดูเยอะไป แค่สามครั้งส่งวิ่งไปให้เธอคงพอดีกับการบอกรักเธอไป